มาร่วมเที่ยวร่วมเ่งกำลังใจใะครับกจรับครมหาจครักผจญภัครับผิมภัยครับผจญยครับผจญภัยครับครับผญครับผจญภาครทบผจญภัรับลจัรันนจญภัยครันผจญภัยับผจญชัยครับผจยครับผจญภัยครครับจครับครผคยัครับรบนครับบบน เราวิ่งผ่านหรือเพื่ออะไรสารพัดขัางดันหารจัดสายครับผมแลวอยู่ที่ออกมาจากสนานีากลางจังหวัดสุครับ

ฝากที่ทัสงนึงนี่นะแาขารือแต่ละเรือให้ดดียร์แาให้ 这些房子、房子、房子、房子。